ครับต้องขอสวัสดีนะครับ ในนามของ โอ อาร์ หรือ PTT Station นะครับ วันนี้ก็ต้องเอ่อ ขอขอบคุณกับรางวัลในวันนี้นะครับซึ่งทาง PTT Station เรา ได้รับมาติดต่อกันเป็นเวลา สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นที่ ได้รับความไว้วางใจน่าเชื่อถือที่สุด นะครับ สำหรับในใจของผู้บริโภคทุกคนนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย PTT Station ของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่ปั๊มน้ำมันเท่านั้นนะครับ เรายังเป็นศูนย์กลางในการตอบโจทย์ ทุก ความต้องการนะครับทุกไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคทุกกลุ่มนะครับ นอกจากนี้เนี่ย PTT Station ของเราเนี่ย ยังมีการพัฒนาภายใต้แนวความคิด Living Community นะครับ คือเราเติมเต็มทุกความสุขให้กับผู้บริโภค สร้างรอยยิ้มให้กับสังคมชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกับ PTT Station อย่างยั่งยืนนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ต้องขอขอบคุณผู้บริโภคทุกคนนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจใน PTT Station ของเราเสมอมานะครับขอบคุณแบรนด์เอท ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับสำหรับรางวัลในวันนี้และก็ขอรับรองว่า PTT Station ของเรา จะเป็นศูนย์กลางในการเติมเต็มทุกความสุขให้กับทุกคนตลอดไปครับขอบคุณครับ